พี่น้อง เอา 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 เฮ็ดหยังเนาะบาดนี้เนาะ พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องกุกเอ้ย ในที่สุดพ่อใหญ่กับยายบลก็ขนอันนี้ขึ้นมาจนได้ ขนหยังมาตี ขนตู้เย็นนี่แหล้วพี่น้อง อันนี้ขนขึ้นมา <laughs> สองคนผัวเมียนี่ล่ะซอยกันดันขึ้นมาพี่น้อง บาดนี้ เอาขึ้นมาแล้วนางสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ มาเปลี่ยนประตูมันบาดนี้พี่น้อง ประตูจากทางซ้ายเป็นทางขวา จากทางขวาเป็นทางซ้าย แกะออก ม้างออกซั่นเด้บาดนี้ แกะออกม้างออกแล้วก็สิประกอบใหม่ซั่นเด้บาดนี้ เบิ่งดู ก้มงกๆเงินๆอยู่พุ้น เอาเฮ็ดไป เฮ็ดลงไป เอาอันเก่า เอาอันเก่าลงไป เอาอันใหม่ขึ้นมา แม่งสองคน จักสิไปเอิ้นผู้ใดมาซอยเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีคนเนาะแถวนี้แหม ก็บ่มีคนแม่นบ่ล่ะ พากันเฮ็ดอยู่สองคน งอมแงมงอมแงม คุ้มดันเอาขึ้น คุ้มดันเอาลง หนักเด้อ บ่แม่นว่าเบาๆ บาดนี้ โอ้ย บนเดียวปวดแขนย้อน ให้สร้างใหญ่ เฮ็ดลงไป งอกแงกงอกแงกอยู่ นี่พวกก็ถ้าเป็นลูกมือ แกะฝามันออก แกะฝาประตูออกพี่น้อง แกะออกเบิดเลย แกะออกเพิ่นสิเปลี่ยน เพิ่นสิเปลี่ยน เพิ่นสิเปลี่ยนฝาประตูให้มันไปทางนั้น ให้มันไปทางตู้ตัวนั้น บ่ให้มันมาทางนี้ จริงๆแล้วเนี่ย มันสิเปิดมาทางขวา เปิดตู้มาทางขวา บัดนี้เราเปลี่ยนฝาไปทางซ้าย โอ้ย พุ่นอันเก่าเอาลงไปไว้ข้างล่าง ลงไปไว้หน้าบันได นั่น เห็นบ่พี่น้อง หน้าบันได หนักเติบจิฮีดนี่เว้ย จนว่าปวดแขนย้อน มันจะเป็นจักชั้นล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้น หกชั้น เจ็ดชั้น มันเป็นในข้างใต้นั่นจะเป็นช่องแช่แข็ง เดิกแล้วเด้พี่น้อง 2 ทุ่มแล้วเนี่ย 2 ทุ่มแล้ว ก็สิพ้นสิรอเที่ยงคืนหมุนไปจั่งสินอน มันก็หนักเติบนะพี่น้อง